เลือก location ผิดวันธรรมดาคือไม่มีเลย คนมองว่าธุรกิจบุฟเฟ่ใครก็ทำได้ไม่จริง เราเจ็บมาแล้วหลายรอบรอบละหลายล้าน ก็เลยคิดแล้วว่าเราควรจะต้องมาเปิดที่โลตัสก็สำเร็จดีมากเลย ยอดขายเป็นที่น่าพอใจ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ร้อยหัวขึ้นไป ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์ก็ประมาณสี่ร้อยหัวขึ้นไปค่ะ สวัสดีค่ะมนัสวีภาคแก้วร้านกองจูปิ้งย่างสไตล์เกาหลีค่ะ เป็นบุฟเฟ่เกินคุ้มวาไรตี้ อิ่มไม่อั้นไม่จำกัดเวลาค่ะ จุดเด่นของร้านกองจูปิ้งย่างก็คืออิ่มไม่อั้นไม่จำกัดเวลา หัวจะไม่เหม็น เย็นสบาย บรรยากาศดี ร้านกว้างขวางอาหารอร่อย มากมายหลากหลายประเภท ลูกค้าเลือกได้ตามความพึงพอใจเลย การบริการพนักงานทุกคนที่นี่ได้รับการอบรมให้มี service กับลูกค้าค่ะ อาหารที่สามารถเลือกสั่งได้จะมีมากกว่า ห้าสิบ รายการค่ะ มีทั้งหมู มีทั้งเนื้อ มีทั้งทะเล ของเราจะเป็นเนื้อดีมาก จะมีเนื้อไทยและเนื้อออสเตรเลีย สามารถ create ทำเมนูได้นะคะ เป็นข้าวหน้าหมูย่าง ข้าวหน้าเนื้อย่าง ข้าวหน้าทะเล หอยแมงภู่ นิวซีแลนด์ โรยชีส สเต็กแซลมอน ข้าวหน้าสเต็กแซลมอน สามารถทำได้ค่ะ สองร้อยสิบเก้า บาท สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะต่างกันที่เมนูอย่างเงี้ยค่ะ สองร้อยสิบเก้า บาทของเราจะเน้นหมู ก็จะมีสันคอ สันนอก แล้วก็เป็นกุ้งขาวนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า เราจะเน้นเป็นเนื้อนะคะ พวกเนื้อไทย มีติดมัน ริบอาย ใบพาย แล้วก็จะเป็นพวกปลาหมึกสามชั้นนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า จะเป็นอาหารพรีเมียม อาหารที่ร้านอื่นอาจจะขายประมาณ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ของเราเนี่ยสรรหาวัตถุดิบที่ดีมาเพื่อคุณลูกค้าเลย ก็จะมีกุ้งแม่น้ำนะคะ ของเราก็จะตัวใหญ่มาก สเต็กแซลมอนเนี่ยชิ้นหนึ่งสองร้อยกว่าบาทนะคะ ใหญ่เท่ามือเลย พอลูกค้าสั่งอาหารกับน้อง พี อาร์ แล้วจะปริ้นใบอย่างเงี้ยนะคะ เป็นใบสแกนสั่งอาหารจะมาให้ที่โต๊ะคุณลูกค้านะคะ สามารถสแกนสั่งมาได้นอกจากผักสลัด แล้วก็หมูหมักที่สามารถตักหน้าบาร์ของทานเล่นของทอดค่ะนี่รายการที่เราเลือกเมื่อสักครู่นะคะ กดส่งแล้วคุณลูกค้าก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวน้องจะมาเสิร์ฟที่โต๊ะเลยค่ะ ก็ประมาณเกือบสิบสาขาได้ค่ะ จะมีโซนมหาชัย พระรามสอง ลาดพร้าวร้อยเจ็ด สายไหม รัชโยธินนะคะ และที่พลาดไม่ได้นะคะสำหรับทุกท่านที่ชอบมาเที่ยวดรีมเวิลด์คือโลตัสรังสิตคลองสี่ค่ะ เป้าหมายของร้านกองจูปิ้งย่างนะคะ เราจะขยายสาขาค่ะ ด้วยระบบแฟรนไชส์เริ่มต้น สองแสน บาท จะเป็นไซส์แบบ outdoor ได้โต๊ะจากเรา สิบสอง โต๊ะกระทะ สามสิบ ชุด เครื่องสไลด์เครื่องใหญ่ ได้อุปกรณ์ครบแค่เปิดร้านได้เลย แล้วมีแบบในห้างนะคะ คือ สองล้านห้าแสน บาทค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องไปทดลองผิดทดลองถูก เรามีระบบแล้วเรียนมาจากโลตัสอะค่ะ มีการเรียนการสร้าง branding เราจะมีระบบหลังบ้านนะคะ ระบบครัว ระบบหน้าบ้าน ระบบการขาย การทำการตลาดออนไลน์ ระบบ พี โอ เอส เรามีคู่มือเกี่ยวกับพนักงาน ตำแหน่งของพนักงาน ว่าเขาต้องมีหน้าที่อะไรทำหน้าที่อะไร ราคาของวัตถุดิบจากตรงไหนที่เป็นวัตถุดิบที่ดี วัตถุดิบที่ถูก วัตถุดิบที่มีมาตรฐาน และสามารถรับวัตถุดิบกับทางเราก็ได้ค่ะ แล้วก็ manage บริหารหน้าร้านอย่างเดียว ระยะเวลาคืนทุนก็อยู่ที่ สามถึงหก เดือน แต่ที่เราเคยทำได้คือ หนึ่ง เดือน อยู่ที่ทำเลลูกค้าสามารถสแกนส่ง location มาได้ค่ะ ให้คุณลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นหลัก เพราะว่าคนที่รู้จัก location ที่ดีที่สุดคือลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าจะให้เราเลือก location ให้จริงๆแล้วอ่ะเรามีพื้นที่ของโลตัสทั่วประเทศในราคาพิเศษ ซึ่งสามารถ contact ติดต่อเรามาได้ ที่ได้เข้าร่วมโครงการ Lotus Smart SME นะคะ มีความประทับใจนะคะ เรามีความรู้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ Feasibility การเขียนระบบ manual หน้าบ้านหลังบ้านของพนักงานทุกคน ได้มี connection กับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ทำธุรกิจอยู่ในวงการ SME อะค่ะ บรรยากาศที่เราเข้าร่วมอบรมดีมากๆค่ะ อาจารย์สอนดีมากๆ แล้วก็เมตตามากๆ มีคำแนะนำที่ดีๆอะค่ะ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนธุรกิจกับเพื่อนๆ SME หลากหลายธุรกิจอะค่ะ กองจูปิ้งย่างนะคะ ก็ขอบคุณทางโลตัสที่ให้โอกาสเราเป็นแบรนด์เล็กๆ ได้เข้าไปมี connection พี่ๆ เพื่อนๆ และได้ความรู้เพิ่มเติมค่ะ เคล็ดลับการทำธุรกิจเราต้องจริงใจกับลูกค้า เราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าค่ะ เอาวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพมาให้ลูกค้าทาน ลูกค้าจะรับรู้ได้ ฝากร้านกองจูปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนะคะ อยู่โลตัสรังสิตคลองสี่โซน food court ชั้นหนึ่งนะคะ สัญลักษณ์คือจะมี hood นะคะกระจกใสๆเลย พนักงานบริการยิ้มแย้มค่ะ